เปิดไฟแป๊บนึงทุกคน คลิปนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคในการแต่งรูปโทนสีน้ำตาลง่ายๆ ในคลิกเดียวกันครับ ไป เย้ สวัสดีครับทุกคน ผมแบงค์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราจะมาบอกเทคนิคในการแต่งรูปโทนสีน้ำตาลนะครับ ง่ายๆในคลิกเดียวกันนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาแต่งรูปบนแอป Lightroom Mobile นะครับ ซึ่งแต่งบนมือถือนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะใช้ preset ฟรีของทางแอปเองนะครับ เป็น preset ที่เราใช้บ่อย และก็สวยมากๆนะครับ ไปเราไปเข้าแอปกันเลยดีกว่านะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้นะครับเราจะแต่งโทนสีน้ำตาลเนาะ ซึ่งเราก็เลือกรูปไว้แล้วนะครับ รูปที่เหมาะกับโทนนี้ก็จะเป็นรูปแบบทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าแสงตอนเช้าหรือแสงตอนเย็นนะครับ หรือว่าใครจะไปเมืองเก่าแบบแนววินเทจวินเทจหรือว่าเป็นคาเฟ่เนี่ยก็จะเหมาะกับโทนนี้มากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาแต่งรูปนี้แล้วกันนะครับทุกคนเราก็ได้เลือกรูปไปแล้วเนาะ รูปนี้เราถ่ายตอนเช้านะครับ ซึ่งเป็นแสงแดดอ่อนๆกับทุ่งหญ้าสีเหลืองพอดีเลยก็น่าจะเข้ากับโทนนี้มากๆนะครับเดี๋ยวขอปรับเป็นแนวนอนก่อน เพื่อที่จะให้ง่ายกับทุกคนนะครับ ขั้นแรกนี้เราจะไปที่โปรไฟล์ภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสามอันซ้อนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น preset ฟรีของทาง Lightroom นะครับ ซึ่งทุกคนจะกดตรงนี้นะครับ ลูกศรแล้วก็จะเลือกได้นะครับ มันจะมีหลายแบบเลยนะครับ ที่เราจะมาบอกในวันนี้ก็จะเป็นสมัยใหม่นะครับ กดเข้าไป ซึ่งถ้าใครตั้งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนว่า modern นะครับ ตัวที่เราจะใช้ก็คือเป็นสมัยใหม่สามนะครับ กดปุ๊บ รูปเราก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเลยทุกคน โคตรเจ๋ง ก็จะมีหลายแบบเนาะ หลาย preset ให้เราเลือก แต่วันนี้เนี่ยเราอยากมาบอกอันที่เป็นสีน้ำตาลเนาะ เพราะเราใช้มันบ่อยจริงๆ แล้วก็มันก็สวยมากจริงๆนะครับ โอเคครับทุกคน ก็พอเรากดเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นค่า หนึ่งร้อย อยู่นะครับ เราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อเพิ่มความเข้มของ preset ได้นะครับ เลือกรูปนี้นะครับ เราตั้งไว้สักประมาณ เจ็ดสิบ นิดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู before after กันหลังจากใส่ preset นะครับ เห็นไหม รูปเราเป็นสีน้ำตาลมากขึ้น แล้วก็ดูมีมิติและก็สวยมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรามากดถูกต้องได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็เสร็จเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวนี้เราจะมาปรับต่อกันอีกนิดหน่อยนะครับ เราจะไปปรับโทน curve นะครับ ไปที่ค่า basic แล้วก็ไปที่ curve นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลย เราจะมาปรับ curve ให้เป็นตัว S เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้รูปมันดู mood ขึ้นไปอีกนิดนึง จิ้มกันได้เลย ดึงข้างล่างขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงข้างบนลงมาอีกนิดนึง เรียบร้อยนะครับ before after ปุ๊บ ทีนี้นะครับเราจะมาปรับค่า basic กันต่อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับรูปใครมืดใครสว่างเนี่ยก็มาปรับกันตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวรูปนี้เนี่ยมันมืดไปนิดนึงเราก็จะมาเพิ่มความสว่างขึ้นนะครับ ปึ๊บแล้วก็ลดไฮไลท์ลงมา ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเพิ่มเงาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวแบบเนี่ยมันเด่นขึ้นมาเนาะ แล้วก็ลดสีขาวอีกนิดนึงโอเครูปเราจะเป็นประมาณนี้แล้วครับทุกคนทีนี้นะครับเราจะมาปรับที่สีกันอีกนิดนึงนะครับเพื่อเราจะมาปรับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวในรูปนะให้มันน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับโดยเราจะมาปรับที่สีเหลืองนะครับเฉดสีเนี่ยเราจะเลื่อนไปทางซ้ายเนาะ เพื่อให้มันอมส้มประมาณนี้ลดความอิ่มสีลงมา ต่อมาก็เป็นสีเขียวนะครับ ทำเหมือนกันเลย ส่วนรูปใครที่เป็นรูป portrait แล้วก็มีแบบเด่นๆเนี่ยก็เราแนะนำให้ปรับสีส้มเพิ่มนะครับเพื่อที่จะปรับเฉดสีของผิวคนให้มันสวยขึ้นนะครับก็มาปรับที่สีส้มเนาะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนให้ดูปุ๊บประมาณนี้ โอเคเห็นไหมรูปเราเป็นสีน้ำตาล สวยเลยกดเสร็จสิ้นได้เลยครับทีนี้นะครับเราจะมาปรับที่ค่าเอฟเฟกต์กันต่อนะครับที่เราปรับบ่อยๆทุกรูปเลยนี่ก็จะเป็นพื้นผิวนะครับถ้าใครอยากให้ผิวแบบเนียนๆนะครับก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับรูปมันก็จะดูนุ่มขึ้นแล้วก็ฟุ้งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากชอบแบบรูปแข็งๆหยาบๆหน่อยก็เลื่อนไปทางขวาเนาะรูปเราก็จะดูพื้นผิวของรูปเราเนี่ยก็จะดูแข็งๆขึ้นโอเค เราก็จะเลื่อนมาทางซ้ายประมาณยี่สิบนะครับอันนี้เราทำกับทุกรูปเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเพิ่ม grain นะครับเพื่อให้รูปมันดูเป็นฟิล์มๆดู mood ๆมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะทุกคนโอเคเราจะเพิ่มประมาณยี่สิบห้านะครับถึงสามสิบเลยนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมเราก็จะได้รูปสีน้ำตาลเหลืองๆสวยๆเลย แต่รูปนี้นี่มันถ่ายในแสงเช้าแล้วก็ทุ่งหญ้ามันเป็นสีเหลืองนะครับทำให้มันทำโทนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครถ่ายที่อื่นหรือว่าถ่ายที่ location ที่ไม่เหมือนแบบนี้เนี่ยก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไปปรับเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอา preset นี้ไปใช้ในรูปอื่นๆดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไป กดตรงนี้แล้วก็เลือก คัดลอกการตั้งค่า ทั้งหมดเลยแล้วก็เราไปรูปอื่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปรูปนี้แล้วกันเป็นรูปเห็นคนชัดดีนะครับ ก็กด วางการตั้งค่าได้เลยทุกคนชุบเห็นไหม รูปเราจะเป็นสีน้ำตาลสวยเลยซึ่งถ้ารูปใครเหลืองไปหรือว่าฟ้าไปนะครับก็เราสามารถปรับที่ white balance ได้นะครับไปที่สีปุ๊บแล้วก็มาโยกตรงนี้นะครับอุณหภูมิ เห็นไหมรูปนี้เราก็จะปรับอีกนิดนึง ประมาณนี้แล้วก็เราขอเพิ่ม contrast รูปนี้นิดนึงปุ๊บเห็นไหมสวยเลยครับ before after โอเคเดี๋ยวเราไปลองรูปที่มันไม่มีดวงอาทิตย์ดูบ้างนะครับซึ่งเราเตรียมมาแล้ว อันนี้เป็นรูปตอนนี้เราถ่ายที่ทุ่งหญ้าเนาะอันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักมากนะครับแล้วก็รูปมันจะเย็นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่โทนนี้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับกดวางการตั้งค่าได้เลย รูปมันก็จะซีดขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มี แสงของแดดที่จะทำให้เป็น contrast นั่นเองนะครับเราก็จะมาเพิ่ม contrast มาอีกนิดนึง ฟุบ อาจจะไปปรับ ตรงสีเหลืองนิดนึงนะครับ เพิ่มความเข้มขึ้นมา ปุ๊บเห็นไหม สีเขียวนิดนึง ประมาณนี้ครับสวยเลย หรือว่าใครอยากให้มันน้ำตาลเข้าไปอีกเนี่ยแล้วก็สามารถมาไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิมแล้วก็ไปเพิ่มตรงสีน้ำตาลได้นะครับประมาณนี้ชอบเห็นไหม มันจะเป็นน้ำตาลเข้มขึ้นนะครับง่ายไหม โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งรูปโดยใช้ preset ฟรีของทาง Lightroom เองนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเราใช้บ่อยมากๆนะครับ และเราก็อยากมาแชร์ต่อกับทุกคนนะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ โอเค ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรอีก หรือว่าอยากให้มาสอนโทนอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องและก็เพจ BANK's JOURNEY กันด้วยนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมไปแต่งรูปกันนะ เย่